เรื่องย่อละครเรื่องไฟน้ำค้าง EP ที่ 15 ออกอากาศวันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 2567 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ภีมรับบทโดย ยูโร ยศวรรธน์ ได้ช่วยให้พลับพลา รับบทโดย มุกดา นรินทร์รักษ์ ปรับความเข้าใจกับตอง รับบทโดย ไบรท์ ณัฐภัทร และรับตองเข้าทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านกาแฟในเครือบริษัท พีพี เวิลด์ ทางด้านสุภางค์ที่รับบทโดย ฮันนี่ ภัสสร ก็ได้นำเรื่องที่เกิดขึ้นมาบอกกับพีท รับบทโดย เลโอ พีรพันธ์ เพื่อหวังให้พีทผิดใจกับภีม วันเริ่มทำงานวันแรก ตองรู้สึกแปลกใจมากที่เจอกับพีทที่มาฝึกงานที่ร้านกาแฟที่เขาทำงานอยู่ ในขณะที่ตรีประดับ รับบทโดยโม อมีนา รู้ว่าภีมมีท่าทีชอบพลับพลา จึงได้วางแผนให้ภีมได้ทำคะแนนกับพลับพลามากขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามความสนุกทั้งหมดนี้ได้ในไฟน้ำค้าง EP ที่ 15 ออกอากาศในวันอังคารที่ 26 พฤศจิกายนนี้ ปักหมุดรับชมสดทางช่อง 7 HD กด 35 และออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 20:30 น.หรือรับชมย้อนหลังได้ในเวลา 22:30 น.บนแอป iQIYI